สวัสดีครับ คุณอยู่กับแอดปอง โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตความคืบหน้าในเรื่องของคดีนะครับ หลังจากที่แกรี่ เกนสเลอร์เนี่ยเข้าไปรับตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะฮะDigital Asset Investor เขาบอกว่า แกรี่ เกนสเลอร์เนี่ยสามารถที่จะ ยุติ คดีได้ตั้งแต่วันแรกที่เข้าไป แต่เขาไม่ทำนะครับ ก็คราวนี้ตอนนี้ก็จะกลายเป็นSEC เป็นคนกลุ่มบังเหียน SEC นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ต่อไปแกรี่ เกนสเลอร์เป็นยังไงนะครับ ผมเคยบอกก่อนหน้านี้ไปแล้วนะว่า แกรี่ เกนสเลอร์เนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้าง เขี้ยว นะ คือเขาเป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของบล็อกเชนเทคโนโลยีเรื่องของคริปโตเคอเรนซีอย่างชัดเจนนะครับ แล้วเขาก็อันหนึ่งเขาก็เป็นนักกฎหมายที่เก่งนะครับ แล้ว ใน CFTC ตอนที่เขาเป็น Commodity Future Trade Commissions เนี่ย เขาก็ออกกฎไป 78 ฉบับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่า เป็นคนที่มี เขาเรียกว่าอิทธิพลต่อการออกกฎต่อการควบคุมต่อการบังคับใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีบางคนคิดว่าพอแกรี่ เกนสเลอร์เข้ามาเนี่ยทุกอย่างจะง่ายนะฮะ ผมคิดว่าจริงๆ มันจะมีกฎชัดเจนขึ้น แล้วมันจะแบบเข้มข้นขึ้น เพราะว่า แกค่อนข้างเข้าใจ แกค่อนข้างรู้นะครับ แล้วแกรู้ลึกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นลองเข้าไปดูก็ได้ฮะ แกเลคเชอร์ไว้ที่ MIT นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยววันนี้ ตัวนี้ครับคดี SEC accused Ripple of harassment asked judge to block access for some discovery records นะครับ โอเค SEC accused Ripple of harassment asked judge to block access some discovery records <sighs> Bank XRP เขาบอก harassment now it's now that's funny โอเค XRP versus SEC โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปดูเราไปดูอารมณ์ตลาดกันนะครับ ว้าว โอเค overall นะครับผมแดงนะฮะ เหลือตอนนี้ ETH นะครับผม ETH เขียวอยู่คนเดียว Ethereum นะครับผมอยู่ที่ 420 นะครับ บวก4บวก 2.7% นะฮะ ว้าว แข็งแกร่งนะครับ เอาจริงๆแล้วนะฮะ แข็งแกร่งนะครับ อย่างที่บอกฮะ อะไรที่มีประโยชน์นะครับ มันก็จะ ยังคงอยู่ได้นะครับผม โอเค มันอาจจะมีประโยชน์หน่อย แต่ว่ามันอาจจะแพง <laughs> มีประโยชน์ บางคนงงมีประโยชน์อะไร คือเนี่ยฮะ Ethereum เนี่ยเป็นเขาเรียก ตัว เหรียญที่มีฟังก์ชันที่เรียกในทางเทคนิคเขาเรียก Turing complete ไอ้ Turing complete เนี่ยมันเหมือนกับตัว network ของ บล็อกเชนนั้นๆเนี่ยจะมี ฟังก์ชันที่เรียกว่า smart contract ที่สามารถเอา ชุดคำสั่งที่อยู่ใน network เนี่ยเอาไป ต่อยอดเพื่อทำ product ต่างๆ อย่างเช่น smart contract ที่ทำ ICO smart contract ที่ทำ NFT หรือ smart contract ที่ทำตัวเรื่องของ swap ต่างๆ เรื่องของการปล่อยกู้ เรื่องของ decentralized finance หรือ DeFi นะครับผม นะครับดู store ของ มาดู store of value ของเราบ้างนะครับ BTC นะฮะ จะหลุดไหมเนี่ย 50,000 นะครับผม ตอนนี้เหลือแค่ 51,000 นะครับ พี่ใหญ่ ถามว่า สำคัญไหม ก็สำคัญเพราะว่าเขาเป็นตัวที่ dominate ตัวตลาดนะฮะ มีมูลค่า คือ มีมูลค่าเกินครึ่งของตลาดอะไม่ใช่เกินครึ่งอะตอนนี้ประมาณ 50 ใช่ไหม50.88 โอเคไหมBTC นะครับผม ส่วน Ethereum เนี่ย ก็เป็นอันดับ 2 นะครับผมค่อนข้างนั่น แต่ว่าด้วยความที่ Ethereum มี utility มีการใช้งานนะฮะ มันก็ค่อนข้างที่จะ ราคาก็ค่อนข้างทรงๆนะครับผม อ่ะ คราวนี้เรามาดูนะฮะ โอเค ตัวอื่นนี่ ลงไปตามนั่นนะครับผม ลงไปตาม Bitcoin กันใหญ่นะฮะ Binance นะครับผม 512 นะฮะDOT นะครับผม 33 เหรียญDogecoin 26 เซนต์นะครับผม ติดลบไป 14% นะฮะ Cardano อยู่ที่ 1 เหรียญ15 เซนต์นะครับ ทรงๆอยู่ตรงนี้เนาะ Litecoin อยู่ที่ 255 นะครับผม และตึ๊ด โอ้ XRP XRP อยู่ที่ 1 เหรียญ17 เซนต์นะครับผม ติดลบไป 9% ติด โอเค ราคานะครับผม strategy risk management นะฮะ พูดทุกคลิปนะครับ คุณจะมี เขาเรียกอะไร risk management ของคุณนะครับ การจัดการความเสี่ยงของคุณนะฮะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่สามารถใครบอกใครได้ว่าควรจะซื้อเท่าไหร่ ควรจะอะไรเท่าไหร่นะฮะ คือคุณดูเอง วิเคราะห์เองนะครับผม โอเค เรามาดูTA นะครับผม Technical Analysis นะฮะ กราฟนี้ 4 ชั่วโมงนะครับ เจอแท่งนี้เข้าไปอ้วกเลยนะเนี่ย <laughs> โอเค ลงไปลึกเหมือนกันนะฮะ ผมคิดว่าเท่าไหร่เนี่ย อู้เกือบ1เหรียญนะฮะ1เหรียญ1เหรียญ2เซนเหรอ1เหรียญไม่ใช่2เซน1เหรียญกับจุด02อ้าว1เหรียญ2เซนใช่1เหรียญ2 1เหรียญ1เหรียญ2เซนนะครับผมลึกเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวดูว่าจะดีดได้ไหมนะฮะ กราฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เป็น sideway sideway down เอาจริงๆแล้วนะครับ โอเค range อยู่ที่low อยู่ที่1เหรียญ1เหรียญ2เซนนะครับผม high อยู่ที่1เหรียญ30เซนนะครับโอเค เปิดมาก็โดนตบหัวทิ่มนะฮะ เป็น hammer นะครับผมแต่กราฟอ่ะก็นะฮะ price คือ <laughs> price คืออะไรครับ price คือ manipulation speculations และ adoptions นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าในเรื่องของคดี โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูผมจะมา cover ในส่วนของโพสต์ใน community นะที่สำหรับใครที่พลาดนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะ อย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดเข้าร่วมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับ แล้วก็ติดตาม Twitter นะครับ Twitter XRPONG XRPONG นะครับ ก็ชื่อเดียวกับช่องนะครับผม @xrpong Twitter นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Quick Update นะครับ อาจจะไม่ได้ผมอัปเดตใน Twitter ผมอาจจะไม่ได้มาอัปเดตในช่องนะครับผมก็ควรจะติดตามทั้งสองทางนะฮะ โอเค อันนี้เอามาฝากกันนะครับผมจาก FinCEN <laughs> FinCEN finds Ripple Labs first civil enforcement against action against the virtual currency exchanges นะฮะ โอเค FinCEN นี่คือ Financial Control Enforcement ฮะถ้าผมอันนี้ปี 2015 อย่างที่ผมบอกว่า FinCEN เคย declare หรือว่าประกาศนะครับว่าตัว XRP เนี่ยเป็น virtual currency นะครับ ตอนนั้นมีคดีความเรื่องของการRipple นะฮะออกขายตัว ตัว XRP นี่แหละ โดยที่ไม่ได้ register กับ FinCEN แน่นอนครับ FinCEN นี่คืออะไรอ๋อนี่ FinCEN คือ The Financial Crimes Enforcement Network นะครับผม Financial Crimes Enforcement Network working on coordination with the U.S. Attorney Office, Northern District of California, assessed $700,000 US dollar civil money penalty today against Ripple Labs นะครับผม อันนี้เป็นศาลของ แคลิฟอร์เนียเหนือนะครับผม Northern District of California นะฮะ ปรับ Ripple ไปตอนนั้นน่ะ700,000 เหรียญนะครับ ซึ่งไม่ใช่ข่าวใหม่นะ และอย่าไปตกใจ เพราะว่าผมพูดแล้วใครที่ตามผมอยู่ตั้งแต่ตอนแรกก็จะรู้อยู่แล้วว่า โอเค Financial FinCEN นะครับ Financial Crime Enforcement Network นะ FinCEN เนี่ยก็ปรับแล้ว แล้วก็ US Treasury ก็เคยปรับนะครับผม ทุกคนคือใน space นี้นะ ถ้าใครจะทำอะไรในสหรัฐเนี่ย กฎมันยังไม่ชัดเจนใช่ไหมเขาก็จะมีลักษณะว่าเนี่ยดูสิ FinCEN บอกว่า ตัว XRP เป็น virtual currency หรือเป็นเงินสกุลเสมือนเนาะ virtual currency known as XRP without registering with a FinCEN ซึ่งอันนี้เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เงินตราชัดเจนนะครับผม Financial Crime Enforcement Network เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เงินตราแน่นอน เพราะฉะนั้น โดนปรับไปนะฮะ ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกจะโดนปรับไป 700,000 เหรียญนะครับผม Ripple โดนไป อันนี้ คือมันจะมีอะไร and by failing to implement and maintain adequate anti-money laundering คือ บอกว่าไม่มีตัว AML ไม่มีเรื่องของการฟอกเงิน ไม่มีระบบอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ Ripple ก็โดนปรับไปตรงนั้น คราวนี้แตกต่างกันกับไอตัวSEC ยังไง SEC เนี่ยมันเป็นหลักทรัพย์ไง เนาะคราวนี้เนี่ยในแง่มุมของหลักทรัพย์เนี่ย คือ Ripple ตัว XRP เนี่ย แล้ว SEC มองว่าไอ้การขาย XRP นั่นแหละมันเหมือนกับเป็นการขายหลักทรัพย์ และอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าจะ convince ศาลได้หรือไม่ นะครับ convince ศาลว่าไอ้ตัว XRP เนี่ย การขาย XRP ของบริษัท Ripple แล้วก็ and affiliates หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับ Ripple เนี่ย เป็นการขายหลักทรัพย์หรือเปล่านะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่า เอ๊ะ เดี๋ยว XRP เป็น virtual currency เอ๊ะ XRP เดี๋ยวเป็นหลักทรัพย์ เอ๊ะ เดี๋ยว XRP เป็นนู่นเป็นนี่ คือเหมือนกับอย่างที่ผมเคยพูดบ่อยๆนะฮะว่า ใน สหรัฐเนี่ย มีของสิ่งหนึ่งเนี่ยจะถูกปกครองด้วยหลาย ๆ หน่วยงาน ซึ่งในหลาย ๆ หน่วยงานนี้ก็มองไอตัวสิ่งนั้นเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งเดียวกันเนี่ยคนละรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะวุ่นวาย มันไม่เหมือนกฎที่เคลียร์อย่างประเทศอังกฤษ หรือว่าญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งไทยนะฮะไทยเนี่ยก็กลตของเราก็ไป จัด classification จัดประเภทไอตัว cryptocurrency ใหม่ว่าเป็น virtual currency แต่ว่าไม่ได้ใช้แทน เงินสกุลเงินได้ และรู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยของไทยจะแบนเรื่องของ stable coin นะครับผม โอเคอ่ะอันนี้ก็คือนี่แหละครับ เนื้อข่าวก็คือตัว FinCEN นะครับผมบอกว่า XRP คือ virtual currency นะฮะจริงๆคริสลาเซนเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ตอนปี 2013 หรือ 14 จำไม่ได้หรือ 15 นะฮะ แต่เคยให้สัมภาษณ์ กับสื่อบอกว่า เฮ้ยคุณกลัวไหม คุณกลัวว่าไอการที่คุณ ออก innovation หรือว่าการทำอะไรใหม่ๆในเรื่องของการเงินเนี่ยคริสลาเซนบอกว่ากลัวที่จะถูกฟ้องไหมถูกถามนะฮะคริสลาเซนก็บอกว่า โอ้ เราจะถูกฟ้องแน่นอน <laughs> แต่ว่าเราก็จำเป็นจะต้องอธิบายแล้วก็เราใช้ไอ้ลักษณะนั้นแหละเพื่อทำให้เกิดความชัดเจนในตัว บริษัท Ripple แล้วก็ตัว XRP ที่เป็น virtual currency คือเหมือนกับนะมัน <laughs> คือถ้ากฎมันมีไว้เนี่ยมันมีกฎมีไว้ก่อนแล้วแล้วเดินตามอ่ะมันดี แต่ว่าอันเนี้ยคือถ้ารอมัวรอแต่กฎเนี่ยก็จะไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ นั่นแหละฮะ ก็เลยเป็นความยากลำบากของ innovation ใหม่ๆ ของประเทศนะฮะของ <laughs> สหรัฐ โอเค อ่ะอันนี้คือ cover ให้ฟังเนาะ โอเค ไป โอเค อ่ะ กลับมาที่คดีความนะครับผม SEC accused Ripple of harassment, asked judge to block access for some discovery โอเค อ่ะ ไปดู โอเค ไปดูในเนื้อข่าวนะครับผม Regulations SEC accused Ripple of harassment, asked judge to block access to some discovery records โอเค อ่ะ ยังไง The U.S. Security and Exchange Commission has asked the judge in the SEC versus Ripple case to block Ripple and its executive from accessing various internal records it claims are unrelated and determine whether the XRP is a security.
ถ้าใครตามข่าวนะฮะ ตามผมอะ คุณจะรู้ว่ามันมี record หลาย ๆ อย่างที่ Brad Garlinghouse แล้วก็Ripple เนี่ยพยายามที่จะดึงออกมา point เข้าไปว่า มีไอตัว internal record หรือจดหมายภายในของตัวกลตของสหรัฐเนี่ย บอกอยู่แล้วว่าหมายถึง XRP เนี่ยไม่ใช่ security นะครับผม คราวนี้ตัว SEC ก็เลย ร้องต่อผู้พิพากษาฮะว่า ให้บล็อก ตัวเรื่องของการเข้าถึง internal records ของตัว SEC ซึ่งอ้างว่า unrelated to determine whether XRP is a security. The SEC says that defendants do not actually seek relevant evidence, but rather seeks to harass the SEC, derail the case, focus away from its merits and bog down the SEC with document review. <laughs> เอาคราวนี้ตอนนี้ใคร harass ใครแล้วตอนนี้คำว่า harass หมายถึงเหมือนกับ เหมือนคำเหมือนอะไรอ่ะเหมือนคุกคามอ่ะเนาะseek harass the SEC, derail the case. SEC seeks to limit Ripple access to its records. คือไอ้ record เนี้ยเป็น record ที่เขาพยายามหาว่าไอ้มี S มีกลตมี USSEC ติดต่อกับบริษัท Ripple หรือเปล่านะครับ <laughs> คือเป็นจดหมายเป็นบันทึกอะไรก็แล้วแต่ที่ SEC ส่งมาให้ Ripple เองนะครับ แต่ว่า SEC ขอให้ limit ตัว Ripple เนี่ยบริษัท Ripple ในการค้นหาของตัวเองนะครับผม SEC wrote a letter to Judge Sarah Netburn Wednesday attempting to block Ripple from accessing certain records. And the letter followed the court order grants Ripple Labs CEO Brad Garlinghouse and co-founder Christine Larsen access to SEC records pertaining to XRP, Bitcoin, Ether นะครับแสดงว่ามีการพูดคุยอยู่แล้วแต่ว่าSEC บอกว่าอย่าเข้าไปดูใน record อันเก่า <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วเข้าไปดูได้เพราะมันเป็นบันทึกหรือว่ามันเป็น เขาเรียกอะไรโน้ตนะในส่วนที่มาเป็นมันเป็นการสื่อสารมาจาก SEC ซึ่ง Ripple เนี่ยขอให้ declare แล้วก็ คือ ในคำฟ้องเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว US SEC หรือกตของสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีความเขาเรียกอะไร consistent หรือความสม่ำเสมอว่า XRP เนี่ยเป็น security หรือไม่ หรือว่า XRP ไม่ใช่เป็น security นะครับผม XRP เป็นหลักทรัพย์ XRP ไม่เป็นหลักทรัพย์ อย่างที่มีคนถูกถามว่า ในการซื้อขาย XRP เนี่ยใครจะคือ XRP จะถูกมองว่าผิดกฎหมาย เมื่อไหร่ ก็ SEC attorney หรือว่าทนายของ SEC ก็ตอบว่าเฉพาะการขายที่เกิดจาก ตัว Ripple แล้วก็ Ripple แล้วก็ตัว Apple Affiliates หรือคนที่เกี่ยวข้องกับ Ripple เท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเห็นนะครับ ผมคิดว่าตัว Judge Netburn นะฮะ ก็คงเห็นนะครับผมผู้พิพากษาของ Southern District Court New York เนี่ยก็คงเห็นอยู่นะฮะ The order requires the SEC to search the external emails of 19 custodians for documents related to three cryptocurrencies, but denying the defendant's requests for certain internal SEC communications considered irrelevant to the case and the letter described. The SEC confirmed that it is in the process of complying with the court order and has begun reviewing tens of thousands of external emails from the identified custodians for protection pursuant to the order. The court also requires the parties to meet and confer about whether the SEC should produce a certain official documents expressing the agency's interpretations or views on XRP, Bitcoin, Ether. นี่ก็คือตอนแรกเนี่ยก็มีการ ค้นหา record ที่เกี่ยวกับตัวคริปโต3คริปโตเคอเรนซีทั้งหมดนะฮะ ก็คือมี XRP มี Bitcoin มี Ether ดูว่า 3 สิ่งนี้ มัน SEC อ่ะมีมุมมองยังไง เราก็ไปเจอว่าบางที XRP ก็ไม่เป็นหลักทรัพย์นะครับ บางที XRP ก็เป็นหลักทรัพย์นะฮะ แล้วก็จริงๆแล้วไม่มีการเขาเรียก clearly communicate หรือว่ามีการ สื่อสารอย่างชัดเจนจาก SEC แต่ไม่ได้มีการปฏิเสธว่า XRP เนี่ยเป็นหลักทรัพย์นะครับ ตอนที่ พวก exchange ต่างๆเนี่ย crypto exchange ถามนะครับ SEC ว่าเฮ้ยเรากำลังจะ list XRP เนี่ยบน crypto exchange นะคุณมีอะไรจะว่าไหม SEC ก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับไม่ได้บอกเคลมว่าอะไรคราวนี้XRP Bitcoin Ether เนี่ยครับผมในมุมมองของ David Schwartz เนี่ยที่ผมเคย cover ไปใน 2-3 คลิปก่อนหน้านะฮะไปไล่ดู David Schwartz เนี่ยก็บอกว่าไอตัว XRP Bitcoin Ether เนี่ยก็มีลักษณะที่เป็นตัว cryptocurrency เหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่า XRP มีประสิทธิภาพมากกว่าเท่านั้นนะครับ <laughs> แกก็อธิบายว่า Bitcoin นะครับผม Bitcoin ก็คือเป็นตัวโทเค็นที่เอาไว้อยู่ในบล็อกเชนเป็น it's the native crypto assets in the Bitcoin blockchain. XRP also is the native assets in the XRP ledger เนี่ยอันนี้คือ in quote เลยนะฮะ เอาคำพูดของ David Schwartz มานะฮะ โอเค คราวนี้ however SEC claims จุดนี้คือจุดสำคัญมาก ๆ นะครับผม It has become evident through the meet and confer process that defendants are seeking to ignore and the limits for this court's order and to mire the SEC in indefinite discovery disputes and, if successful, document reviews. <laughs> โอเค แล้วเขาบอกว่าอะไรอีก Rather than meet and confer about whether SEC should review and produce log certain internal document reflects agency views, defendants wrote SEC with the laundering list of documents that will as the captured by the order commissions assessed นะครับ อันนี้คือจุดพีคของพีค It has become evidence to meet and confer process that defendants are seeking to ignore limitations of these courts นะฮะคือ SEC นะฮะที่เป็นโจทก์นะครับ plaintiff นะฮะอ้างบอกว่า defendants หรือว่าจำเลยเนี่ย are seeking to ignore limits of this court's order and mire the SEC in indefinite discovery disputes นะฮะคือSEC ทนายของ SEC เนี่ยกล่าวหาว่าจำเลยเนี่ยค้นหาเอกสารมากไปกว่าสิ่งที่ให้หาที่ให้ เปิดเผยนะครับผม โอเคไหมเพราะถ้าจำได้นะไอตัว SEC กลตของสหรัฐเคยบอกให้ Ripple เนี่ยแสดงไอตัว หลักฐานนะฮะของการขายของการติดต่อไอ เขาเรียกอะไรอะ secondary market first market นะฮะทุกๆการขายที่เป็น OTC นะฮะ over counter อย่างเงี้ยมีการ คือกลตนะฮะ SEC เขาเรียกปล่อยไม้นี้มาก่อนนะฮะขอให้มีการเปิดเผยว่าติดต่อกับใคร เสร็จแล้วคราวนี้ Ripple ก็แชร์ออกไป เสร็จแล้ว ตัว ตอนนี้ Ripple เองที่เป็น defendants หรือว่าเป็นจำเลยเนี่ยเขาก็ขอบ้างว่า เขาก็ไปหาจดหมายที่เกี่ยวข้องมาว่ากลตของสหรัฐเคย มองหรือเคย ดูว่าตัว Ripple XRP เนี่ยเป็นอะไรเป็น security หรือเปล่า เป็นหลักทรัพย์หรือเปล่านะครับผม Rather meet and confer what about the SEC should reveal that produced log certain internal documents reflect SNG wills. Defendants wrote to SEC to laundry list of documents that will as the captures by the order and the combination assets. The list includes the very same internal emails that the court ordered SEC did not have to review and produce, but not just the respect to Bitcoin, Ether, or XRP, with respect to cryptocurrency generally. The defendant also asked the inclusions of 20th custodians that not just subject to the order party of prior discussions. ซึ่งเขาก็เลยบอกว่าเหมือนกับ ตัว Ripple เนี่ยพยายามจะดึง เรื่องของบันทึกที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้อะไรอย่างนี้เพราะว่า Ripple เนี่ยพยายามจะเอาตัว Bitcoin แล้วก็ Ether เนี่ยมาเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับ XRP แล้ว มันก็ มีสิ่งที่ XRP เคย แสดงความคิดเห็นนะฮะหรือว่า express ออกมาว่า Bitcoin และ Ethereum เนี่ยไม่ได้เป็น หลักทรัพย์นะครับผม โอเค และนั่นก็คือ เนื้อหาใจความของคดีตอนนี้นะครับ ก็ เหมือน SEC เนี่ยตกหลุมนะฮะไอตัว ตกหลุมที่ตัวเองขุดไว้นะครับ ตกหลุมพรางที่ตัวเองขุดไว้แทนที่แบรดจะตกคริสจะตกนะครับ แล้วก็Ripple จะตกนะกลายเป็นว่า Ripple ได้ใช้ไอ้หลุมที่ SEC ขุดไว้เนี่ยเอาไปสู้กับตัวกลตของสหรัฐนะเคสเนี่ยยังไม่จบนะครับผมใครที่หวังว่า อะไรจะจบง่ายๆนะถ้าจะจบนะครับผมอย่างที่ ตัว DAI เนี่ยเคยบอกไปแล้วว่า Gary Gensler เนี่ยเข้ามาปุ๊บเขาก็จะ สามารถมีความตัดสินใจที่จะ drop the charge ได้นะ ก็ไม่ได้ drop ไปนะครับผม โอเค อ่ะ งั้น วันนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า